ครับสวัสดีครับ ผมเสือตั้ม เชิ๊ตดำนะครับ ผมจะพามาดูแปลงที่ผมเคยถ่ายไว้ตอนทำสารนะครับ ว่าตอนนี้มันอายุวันเนี่ยมันประมาณ 24 วันนะฮะหลังจากพ่นสาร 3 ครั้งนะครับ สาร 3 ครั้งทางใบ ลงไม่ต้องลงดินนะครับ ขึ้นใบอย่างเดียว ดูครับดูลักษณะ ดอกมาครับ นี่ครับมาครับ 24 วันนะครับ ครับ แปลงนี้น่าจะเป็น 100% นะครับ เพราะว่ายอดเดินชัดหมดแล้วนะฮะ ยอดเดินชัดหมดเลยครับ ครับ ยอดไข่ปลามาหมดเลยนะครับเนี่ย ผมเอาให้ดูนะครับ มาเสมอมากครับ ครับ ครับเห็นไหมฮะ มาหมด มาไม่เหลือเลยครับเนี่ย ยอดสวยมากเลยครับเนี่ย ทั้งอวบทั้ง เขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับ ว่ามันออกจริงไหม ครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะถ่ายให้ลงให้ดูหมดนะครับ ว่าทำแบบไหน พ่นยังไงแล้วมันกี่วันออกยังไงครับ คือจำนวนวันที่ออกเนี่ย ผมคิดว่าความเข้าใจของผมเนี่ยมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับอายุของต้นมากกว่า หรือว่าความสมบูรณ์ของต้นนะครับ <coughs> คือต้นเนี่ยถ้าสมบูรณ์ ปุ๊บเราทำสารเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออก คือใช้เวลาออกไม่นานนะฮะ ใช้เวลาในการเดินดอกได้ไม่นานแล้วก็ดอกก็จะชัดเจนมากเลย แปลงนี้ครับดูครับนี่ออกหมดเลยครับ ออกหมดเลยนะครับเนี่ย ไม่มีผมยังไม่เจอต้นบอดเลยนะครับ ต้นที่ว่ายังไม่ออกเนี่ยแล้วขนาดนี้มันก็ออกนะครับเนี่ยต้นนี้มันที่ไม่เนี่ยต้นนี้อย่างนี้เนี่ยผมจับให้ดูเนี่ยคือยอดมันยังไม่ชัดเจนเนี่ยแต่ว่ามันเป็นไข่ปลาหมด ไม่ต้องลงดินนะครับ สารพ่น3 ครั้งเนี่ยไม่ต้องลงดินเลย คือพ่นแล้วเราไม่ได้พ่น ให้มันเสมอกันทุกครั้ง คือของผมเนี่ยถ้าเป็นรอบแรกหนักรอบ2ก็จะเบาลงรอบ3ก็จะเบาลงไปอีกนะฮะ คือใช้แค่3 ครั้งพอครับ การพ่นสารลำไยเนี่ยถ้าเกิดมันหนักไปมันก็จะน็อกสาร แต่ถ้าเกิดพ่นน้อยไปมันก็คือแบบว่าไม่อยากจะออกให้เรา เวลาเดินมามันเหมือนไม่มีแรงไม่มีแรงเดิน มันก็เดินสั้นเดินไม่สุดบ้าง ดอกเดินไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่นะฮะทำเมื่อวันที่ มันตก24 วันมันก็จะตก ของเดือนเมษานะฮะอันนี้นะฮะ อันนี้ของเดือนเมษานะครับ คือแปลงเนี้ยประมาณ 3,000 กว่าต้นเนี่ย 3,000 กว่าต้นเนี่ยทำเมษาหมดเลย คือช่วงที่ทำเนี่ยแรงมาก เนี่ยฮะเป็นดอกหมดเลยนะครับเนี่ยครับเป็นไข่ปลาเป็นดอกหมดเลย เห็นไหมฮะ แปลงนี้ใหญ่มากนะครับ 3,000 กว่าต้นเนี่ย ครับเนี่ยสวยมากเลยแบบ เนี่ยผมจะเอาให้ดูครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะจะเป็นเนี่ยเป็นยอดไข่ปลาหมดเลยครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ สวยมากเลยคือแบบโอ้โห เจ้าของปีที่แล้วได้ไป40 ตันนะครับออกคือยังไม่ออกขนาดนี้นะฮะคือปีที่แล้วออกไม่ขนาดนี้ครับปีนี้ออกหมดเลยครับ ออกดีมากเลย คือคนงานเขาเริ่มฉีดสารเป็นแล้วพ่นสารเริ่มเป็นเริ่มเข้ามือแล้วคือรู้มือแล้วก็คือเขาฉีดง่าย นี่นะฮะ เป็นหมดเลยนะครับเป็นตาดอกหมดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจสารนะครับของผมนะครับ เบอร์โทรผม 083 ครับ 254 9264 นะครับ แล้วก็ 062 782 5669 นะครับ Facebook เสือตั้ม เชิ๊ตดำครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ มีหลายแปลงนะผมจะถ่ายให้ดูเกือบทุกแปลงนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายไม่ทันคือผมยุ่งครับ ครับโอเคนะครับสวัสดีครับ